สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันทีเขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุดที่คุณจะต้องร้องว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาทัชกรหงวิไลคุณผู้ชมครับทางด้านหมอดินเองนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ได้มีการคิดค้นว่าในช่วงหน้าน้ำแล้งแบบนี้แหละครับหันมาปลูกมันเทศดีกว่าการปลูกข้าวครับที่สำคัญคือรายได้เนี่ยมากกว่า10 เท่าเลยนะครับและเขามีวิธีการในการทำอย่างไรบ้างไปติดตามข่าวนี้กันได้นะครับทางด้านของหมอดินนะครับคุณวิภาข้าวหอมหางนะครับหมอดินอาสาประจำตำบลทับน้ำอำเภอบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เปิดเผยว่าแต่เดิมตนเองนั้นยึดอาชีพปลูกข้าวเป็นหลักนะครับแต่ในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาข้าวนั้นก็ถือว่าเป็นพืชที่ใช้น้ำเยอะทำให้ต้นทุนในการผลิตสูงแล้วก็มีแนวคิดหาพืชต้นทุนต่ำดูแลง่ายจึงคิดถึงมันเทศเนี่ยนะครับเป็นพืชทางเลือกหนึ่งนะครับที่ใช้น้ำน้อยโดยก่อนเริ่มเพาะปลูกนะครับก็เข้าไปขอคำปรึกษากับทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำในการปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็มีการใช้นวัตกรรมสารเร่งซูเปอร์พอดอเนี่ยนะครับนำมาผลิตเป็นสารชีวพันธุ์ใช้แทนสารเคมีซึ่งเป็นการลดต้นทุนทางการผลิตอีกทางหนึ่งด้วยนะครับหมอดินก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ก่อนมีพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ60ไร่ผลกระทบจากภัยแล้งอย่างหนักทำให้ผลผลิตไม่ได้ตามมาตรฐานด้วยนะครับซึ่งหากต้นทุนค่าผลิตทั้งหมดแล้วนะครับทำให้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนแต่ภายหลังก็มีการเปลี่ยนมาปลูกมันเทศใช้พื้นที่เหมือนกันคือ60ไร่นะครับมีการบำรุงดินตามคำแนะนำของกรมพัฒนาที่ดินทำให้มีรายได้เฉลี่ยต่อไร่ประมาณ 32,000 บาทนะครับประกอบกับต้นทุนการผลิตของตนเองนั้นต่ำมากเพราะใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนำมาเป็นปุ๋ยครับแล้วก็ทำน้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วยเพื่อเป็นปุ๋ยทางดินแล้วก็ทางใบให้กับพืชหน่อกล้วยนี้นะครับจะมีฮอร์โมนน็อกซินนะครับซึ่งจะถือเป็นการช่วยเร่งเจริญเติบโตติดตาแล้วก็ออกผลได้ดีสำหรับมันเทศด้วยวิธีทำง่ายๆนะครับสำหรับการทำน้ำหมักแบบนี้คือเตรียมถังน้ำสะอาด1ใบแล้วก็ใส่น้ำจำนวน50 ลิตรนะครับเทสารเร่งซูเปอร์พอดอ2ลงไปแล้วก็คนประมาณ5นาทีนะครับเพื่อให้กระตุ้นเชื้อจุลินทรีย์ให้ตื่นตัวพร้อมทำการย่อยสลายนะครับจากนั้นก็ตามด้วยกากน้ำตาล10 กิโลกรัมคนให้เท่ากันแล้วก็นำหน่อกล้วยเนี่ยนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ40 กิโลกรัมผสมลงในถังนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไม่สนิทนะครับเพื่อให้เกิดแก๊สที่เกิดจากการหมักระบายออกได้แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มจากนั้นแหละครับรับรองว่าการใช้น้ำหมักแบบนี้เป็นการลดต้นทุนนำสิ่งที่มีอยู่แล้วมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็สร้างรายได้ที่ดีให้กับครอบครัวเช่นเดียวกันด้วยคุณผู้ชมครับใครที่อยากทำตามแบบนี้นะครับก็สามารถจดสูตรนะแล้วก็ลองหมักได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียว ใช้ง่ายละลายทันที เขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุด ที่คุณจะต้องร้องว้าว